สวัสดีครับวันนี้ ก็เป็นวันเหงากับสองเรานะฮะก็ วันนี้ก็
วันพุธอยู่กับเรา
ใช่ครับ นี่ก็เป็นวันพุธก็เป็น โน้ตบุ๊ก แบบเก่าๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากห้องก็เละๆเละเทะนะฮะ ก็เอาให้พออยู่และ ทำอะไรครับ
อะไร กินน้ำอยู่ครับ
น้ำอะไรครับ
น้ำกระท่อมนะ
อีอย่านะครับไม่ดีนะ
น้ำมะนาวก็ได้
น้ำมะนาวครับ
เลมอน นี่อะไรอะไรเนเทิลเนเทิลบลาบลาบลาอะไรวะ อะไรอะไรไม่รู้จำไม่ได้
โอเคนะก็รีวิวห้องก็รกๆนะฮะก็มีกระเป๋า
กินเนอะ
ข้างหลังก็รกๆไปก็มีพัดลม
เห็นหน้าผมว่าเมื่อกี้
ก็ ไม่เห็นนะก็ มีผ้าห่มแบบ ว่า น่ารักน่ารัก
พอละ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ See you again อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ